ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เข้าแล้วครับผม นะครับออกจากทับเตรียมตัวไปบูบ้วงครับยายเบิดครับผมนี่แหละยายเบิดเตรียมตัวแล้วออกได้ครับ
ไปไปรุ่นกัน วันนี้สิมาปะ ไปรุ่นน้ำกัน
ครับไปเบิ้งหมองวางขึ้นแล้วเนาะ ที่นู้นนั่นละโน้นหมองผมแจ้งบ่วงไว้ครับยายเบิดนะหมองได้ตัวหนึ่งมาขึ้นแหละ
เออ
แล้วรับรอบเช้าแล้วสิมานโนมานครับผม
ไปไปกับไปพิสูจน์น้ำกัน
สิ ไป
ไป
ไปครับสำหรับเสาร์นี้ของเรา เวลาออกกูบ่วงออกจากทับเลยครับเนี่ย นี่ครับรถจอดอยู่นี่ เอาเกียร์รถไปเสร็จแล้ว นี่ ไอ้ฮะมันหวานมันหวาน นี่นะครับโน่นใหญ่ๆนี่ละมาเมื่อคืนที่ผ้ายามครับผมแต่ว่าที่ผ้าไปกูทางอยู่ก่อนได้ครับนี่สวนทางสวนทางพี่ ครับไปครับนี่เบิดครับผมก็จำว่าได้ว่าใครได้ดอก
ขึ้นสองหลังขึ้น
ครับผมนี่แหละนี่เบิดว่ามีหอดไข่วะนะห้างหมดแดง มันก็มีอยู่ครับนี่นี่นี่ ไข่นะครับขาวๆนี่แหละแต่ว่ามัน ทางในมันจะมีวะ มันไข่มันอยู่หม่องใดหม่องหนึงซั่นเด้ผมว่า มันว่ามันอยู่มันว่าอยู่ใหญ่ๆเลยตามที่ผมสังเกตเบิ่ง ไข่มดแดงครับผมฮะของแสบอีสานด้วยกันแหละครับ นี่แหละมีห้างหนึ่งโอ้ โอ้กันในบางแง่ก็อยู่คักเนาะแง่แต่ไข่มันเลย นะครับเนี่ยเบิดไปแล้ว อ่าอยู่ไปนำกันเรื่อยๆครับผม มีหยังก็จะคอยถ่ายเบิ่งไปจังซี่เรื่อยๆนะครับเอาบรรยากาศบรรยากาศเนี่ยครับผม บรรยากาศนี่ก็ว่าท่านได้แกล้งมันไดนะตั้งกล่องมันบ่ใครนี่ปานใดแต่ว่า ของพันเตยบ่ใครดีปานใดนะครับของโทรศัพท์ อยากล้วนแล้วแต่ว่าก็ตามว่าชัดดีว่ากลับมาใส่กล่อง โทรไอ้ของโทรศัพท์เลยก็ดีกันครับผม แกงก็เก่าอยู่อันเก่ามันมั่วไหม มันระบบมันล้วนว่าซั่น ขอไฟหลายครับผม อ่ะเดี๋ยวกูบ่วงซอยเงี้ยเบิดก่อนครับติดกันมันมีช็อตเด็ดสิเบิ่งไปเรื่อยเด้อครับเด้อ อืมอืมงั้นเหรอบ่เงี้ยเบิด
เออ
ห่วยห่วยใส่ละใส่ละให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะ อ้าวมาแล้วครับเงี้ยเบิดมาแล้วเต็มแล้วครับผม
เออ
อ่า คนแล้วดูหน่อยครับผมแต่ว่าก็พอเดาเท้านะครับ
แม่กำลังงาม
รุ่นนี่แหละ รุ่นงามๆครับผม
กำลังวัน
เนี่ย
อืม
เห็นได้ครับความเร็วของเงี้ยเบิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเก้าเดียวแล้ว โมลีลาเลย เดี๋ยวมันขาดเนาะว่าไหวใจว่าเป็นหนูหน่อยหนูใหญ่ว่าไหวใจจักตัวละ
เออ
นี่ครับ
อืม
เรียบร้อยครับเก็บ นะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นะเงี้ยเบิดในพี่น้องมึงนำกันนะ
อ่า
นี่ครับโอ้มาแล้วมาแล้วผลงานเงี้ยเบิดครับผม
ตัวแรกแหกมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต้มแรกของยายเบิดของเสาร์นี้ครับผม กลางขึ้นยายเบิดมันได้ห้าตัวหรือว่าขึ้นนะแต่ว่ารอบแรกไม่ได้มายำยายเบิดได้สี่ตัว ตัวนึงไหนอยู่ทับตัวนึงได้อยู่อีกอีพีหนึ่ง อีพีอยากของพันเตย ไปเบิ่งพาไปเบิ่งกับเล็กกับกับเล็กได้ตัวเดียวนึงโอ้ย จากแนวใดกับเล็กก็ได้เงี้ยกี่ไตน้ำหอไอ้น้ำยาป้าผนุ่มคือเขายังเขาเจ้าว่าแหละครับลองเบิ่ง
ไป
เฮ้ยครับ
ดูต่อ
ไปครับไปกันต่อครับผม อยากจะถามว่าโอ้ฟังพี่นะครับฟังพี่มันมีแน่ ยายนี่เป็นว่าเอาแล้วไปสัน มาครับมาแล้วเตรียมเรียก อยากนั้นเป็นหนูหน่อยเนาะ
มีห้อยหางด้วย อืม ห้อยหางเรียนเขาเรียนเขา
อืม นี่ครับนี่เบิดว่าห้อยหางมาสันโอ้
ข้างไหนมันก็สู้กับเรื่องนี้
โอ้ทางขามมันกันลายแต่ว่า
ไปยัง
ห่วงนี่เบิด
เรียนจบ
ไปครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ มันมั่วมันมืดนะครับเนาะยามมื้อเช้ามืดจักสิแนมเห็นจักสิไป ปรับได้ดีส่ำใดก็ นี่นะครับผมย่างอยู่ฟังทางกีตโลกอาทิตย์กล้องอาทิตย์สั้นแน่เท่าละ อืมสิหมดแล้วไปครับ เบิ่งกัน ตัวต่อไปวันนี้ครับจะได้ตื้มกันอีกนะครับเนาะ ฮะมัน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  ระดับใหญ่เบิดแล้ว แม่นเอาอีกแล้ววะตัวหนาตัวหนา
โอ้
เบิ่งครับเบิ่งครับเอ้า โอ้มันเลยวะใหญ่เบิดวันนี้ปาด
นี่ครับ
โอ้ตัวใหญ่เตี๋ยวไปครับตัวนี้เว้อ
มันสิมันสิลุกโอ้
โอ้ ตำปั๊บหลุดหนักเห็นไป เนี่ยมาลักบ่เห็นนะเนี่ยมาทีไกลครับผม เซ็ตใหญ่เบิดอีกแล้วครับผมว้าตัวนี้ ไอ้ พี่น้องชมน้ำกันน้ำกันเนาะเบิ่งตัวนู้นครับผม
อ่า
นี่ โอ้ถือว่า โอ้ตัวงามครับผมตัวงามอยู่นี่
โอ้ตัวงามนี่เป็นโอ้ ขนาดเทปบงน้อยของเขาพี่
<laughs> ติดเบียงใบเลย
ติดเรื่องใบเลยอ่านี่ครับ
นี่ผลงานใหญ่เบิดครับผม
เออตัวงามตัวงาม
นะครับเก็บเก็บครับผม
อ่าบ่ถือว่ากี่ไร
<laughs> นี่ละทานแล้วมาแล้วครับผมว้าใหญ่เบิดมายังคือเก่าอยู่เว้ยฝีมือหางว่างก็ได้ เอ
เออ
อ
นี่ละมือมันแต่มือบ่มันมันเสียง
ถึงมือมันก็เป็นจริง
<laughs> ของธรรมดาเนาะครับเนาะ หากินนี่มือหมันมือบ่หมันถ้ามือบ่ได้กินหัวเขาแรง มันมักเป็น
ครับ
ของมื้อนี้เอาแน่นอนบ่ได้หรอก คนเฮาใส่ว่าสิหมานคู่มือเป็นไปบ่ได้
อ่าไปเรื่อยๆครับผมอ่าเดี๋ยวถือคนกลางอีกโอ้ย
มันสิแล้ว
ถืออีกแล้วครับโอ้ยเลี่ยนหลังเลยครับ
โอ้ย
จัดเด็ดครับผมจัดเด็ด เลี่ยนหลังครับผมเลี่ยนหลัง ตัวนี้จะเป็นตัวโอ้หนูหน่อยครับผมหนูหน่อยหนูหน่อยหนูหน่อยครับ
โอ้เจ็บมาอยู่ อ่า
แต่ว่าก็เออหน่อยกับมันเอาคือเก่าครับผม
อ่า บ่จับบันได้
โอ ว่าแต่มันใดครับ นี่แหละเอาละ มานี่ลีครับมานี่ลียังเบิดโอ้ มือนี่ กักขนาด อ่าแต้มที่สามแล้วครับผมโซ่นี่ แต้มที่สามแล้ว นี่ละ นี่นี่นี่ครับ
นะสามแต้มแล้วเนาะเฮา
เห็นไหมครับผม ครับ ไปเบิ่งกันไปเลย
บ่วงบ่วงมาสั้นเครื่องนี่นี่ เออ
เจอยามหมดที่จำไหนเด้
เออ <laughs> ยังพ่าว่ายังพ่าว่า อืม
นะครับเบิ่งกันไปเรื่อยแล้วเนาะ เออถือมือมันมันนะจังซี่ละ ถือมือมันมันครับมันก็เป็นจังซี่ละ ถือมือมันมันเนี่ย
นั่นเอาอีกแล้ว
อุ้ยเอาจริงแล้วครับโอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยคักแน่ โอ้ยไม่
นั่น นั่นนั่นนั่น
โอ้แม่นเมาเหรียญโอ้ย
นั่นนั่น
เอาอีกแล้วครับ
นั่น
เฮ้ยว่ามันเป็ดว่ามันยามไกลกันเด้นี่ไหมจากนี้มานี่
นี่บ่แม่นตับใส่เด้อนี่
ได้สามตัวครับนี่ โอ้ย ไม่ หาบอกหาว่าจับได้จังได
โอ้
หนูธรรมชาติได้นี่ครับว่าเป็นหนูเลี้ยงเด้
บ่บางคนว่าเว้ยเนี่ยจับใส่ท้ายเหรียญมา
ไม่
หาเว้าหาว่าไปสิ
หาบอกหาว่าเนาะ
อึดเวียกปานนั้นมาเฮ็ดเหรียญ นี่ครับ ของแท้ครับ จับได้เรื่อยเห็นรถ
เอาแต่เอาแต่ตัวใหญ่มาใส่พอดีก็
โอ้ยบ่แม่นครับ
กันเจ้ากันเจ้าอีเลียเอาแต่ตัวใหญ่มาใส่พอดีก็บ่
ไอ้สิอึดเวียกไปเฮ็ดเหรียญปานนั้น
โอ้ยเนาะ มัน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 บ่แม่น แนวสิไปเฮ็ดเหรียญเนาะเนาะ กันกันเฮ็ดเหรียญนี่ก็บ่แม่นคนแล้ว
ไปละ
เฮ็ดแนวนี้
ไปอยู่ไปนี่นั่น
หลังนี่ก็จิเอ้านี่ครับลักวงแท้ๆอยู่
โอ้โห ตาเนี่ย
นานมานแล้วโอ้ยโอ้ยเบิดจี้แต้มแล้วครับ รอบเช้านี่ผู้เดียวได้สามตัวเนอะ นี่ไหม ออกมาจาก พุ่นพุ่นพุ่นตัวแรกได้อยู่พุ่น
ว่าไงหรอก
ตัวแรกได้อยู่คู่พุ่นตัวนี่สามตัวมันได้อยู่คู่นี่ครับ นี่ผลงานนี่เปิดเป็นไดบัดนี้ หักว่า มานแล้วครับมานแล้ว หักขนาดนี้เปิดห้องมือนี่ จีกมือมันนี่นึงสิละ
บ่มาแล้วเจีย
โอ้ฟองออก นี่เปิดพี่ขักแต่ว่าฟองนี่ บ่เห็นละ
ว่าบ่เห็นเรื่อง
เสียงมันจองมาอยู่นี่เลย
บ่บ่แถวเก่าบ่เห็นเลย
อืม
มันคือไอ้กังเล่นมามันตาบ่แค่นั้นเสีย
ขึ้นแถวนี้ว่าว่าไก่บ่วงเลย
อืม นี่นะมันก็สีบ่ใช่นั่น
อืมอีกหลังหนึ่งครับ เป็นแต่เรียนดีเลยเป็นแต่หลอดปัดหลอดปัดดีเลย
จังหวะ
โอ้แล้วครับเบิ้งไปเรื่อยเดี๋ยวสิได้เบิ้งท่งสิได้แยกกันกูดอก ครับมีคู่หนึ่งในเบิดที่อ้อมไปทางคุณ นี่ในเบิดที่อ้อมไปทางคุณครับผมจะมาลัดมาคู่นี้ของมหาศาลนี่ นี่ครับสาของกกใหม่ที่แรกนี่ครับ
ไปนำกันร่วม
เป็นยังไง
เออไปนำกัน
เบิ้งไปน้ำกันเนาะ
อืม
ห่างเจียด
นี่แค่นี้พอเด็ก เป็นถือ มันก็ถือกล่องเก็บบ่วง
หลังนี้ก็เสียอยู่ครับหาครับจังคอยเบิ่งกันเรื่อยๆนะครับเนาะคอยเบิ่งกันไปเรื่อยเดี๋ยววิดีโอมันยาวเกินไปครับผม ยาวเกินไปมันก็น่าเบื่อนะครับเนาะ กันนาดนี่เบิดมานี่ ผ่านมานมานที่เตรียมแล้ว ตัดทีเดียว คุณครับคุณครับเอาอีกแล้วต้นนาปิดกล้องไว้บังหันไหมห้วย
นั่นนั่น
เอาอีกแล้วครับ โอ้ยมามาเบิ่งน้ำกันครับผมเบิ่งน้ำกันยางมาต้นเดี๋ยวหัวโอ้ตีลังกาไวๆเลยวะ เอาหนูหน่อยคือกันครับแต่ว่าก็หนูยังก็เอาคือเขา โอ้ ฮะมันเลยวะ นี่เบิดวะ โอ้พันเตยอยากอายเด้อมันนี่เด้อ ใส่บ่วงกับบ่ได้วะ แต่โอ้ตึกมือมันนี่เบิดก็เป็นจังซี่ละ
อืม มึงกัดบ่วง
ไอ้นี่ครับ
นี่ละสมกัดกัดซ้ำนี่ละบ่วงก็ได้
อืม
เออ
นี่ครับกัดก็สิได้ทีมรถนะวงส่งลักก็ได้
อ่ะ เอาชิมทนตัว <laughs> มันก็เฮ็ดบ่ยากปานใดแม่ อ่า
นี่ครับ
ก็ได้แล้วเหรอ
จำที่หาจำที่หา
อ่าแล้ว
จำที่หาครับผม หนูมันตัวว่าใครไงมันได้
เออซ้ำนี่ก็กำลังงามหนานี่
งานครับ
มันลาแล้วสิไปคัดซะตัวยังไงคือ
หัวปี
ไอ้หัวปีนี่ยากเกือบอยู่
งาน บนครับ
ไปใช้อยู่กับบุญหัวแล้ว
นี่แล้วไอ้มันมืดไหมทั้งนี่นี่ครับผมอยากให้เบิ่งขี่ตะเวนขึ้นแดงยิ่งขึ้นแต่หลังนี่ละมึงต้อง
แม่นบ่อยู่นี่ กระแพรวอยู่หั่นบ่แม่นบ่
ผมมีแค่เนี่ย
มันมีแพรวแม่อยู่แบบนี้
หลังนี่ละ เนี่ยฟังนั่งไหนก็เจ้าไทยหน้าฮุดครับนะ เนี่ยมันก็ยังได้ฟังนั่งนี่นะนี่ครับนี่ เหลืออยู่โซนเดียวที่เขาเจ้ายังไม่ขั้นเดี๋ยวไทยเอานี่แหละ ขี่หาหมองลงจนว่าฟังว่านกับเงี้ยเบิด ขี่ว่าหนีว่าหน่อยโลเลย อีกอีกอีกประมาณจัก สามสิบบ่ถึงสามสิบโลซ้ำนี่ยี่สิบหกโลยี่สิบเจ็ดโลหอดอาสามาดเลย โอ้นี่เดี๋ยวทางเสียงตาเสียหนองแล้ววะ
ลง
หวยกับกุ้งขี่หวยนะโอ้เบิ่ง เนี่ย มาเห็ดไว้บางขึ้น
แต่ปานน่ะมันยังบ่สู้บวมนะ
มันมีทางเสียงตาอยู่ทางถึงหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับผม มันมันมัน มันกักยี่ลีไปเงียบเบิดก็ได้ มีลังหนึ่ง
นี่บ่
โรงเรียนวาเหรียญด้วยครับนี่ไหมเบิ่งสังเกตเบิ่งทางหนูด้วยครับนี่ หวยหนูเบิ่งทางนะ ทางก็ดีเด้เพราะแม่นว่าบ่ดีเด้ขันพ่อมันสิย่ำนี่จังสีก็ใส่แล้วครับนี่ เบิ่งนะ นี่ครับเบิ่งทางนี่ครับ คักอยู่เด้ผมว่าก็ได้ เบิ่งแนวทางหลอดไว้นำนี่
ที่ สองข้างทาง ยังอยู่
เดี๋ยวถามเบิ่งทางผมครับ
มันเล็ดรอดไปได้ยังไง
นี่ครับ ปาน
ทางทางลงกันแค่จากหูมาก มันยังบ่พอท่านเลยนี่
นี่ครับ นี่ครับมาหนีมาหนีมาหนี
บวกกันยังซื่อๆอยู่
โอ้
บนห้อยมามันเกิดมันกินนี่เพื่อน
เสย นี่ครับโอ้
ยังนี่
โอ้ยก็เป็นจังซั่นเนาะบัดนี้ โอ้ไก่บ่วงเลยครับซื้อนี่
โอ้
ถือมองถือกระถือมองว่าถือกับว่าถือจังเดียวทางดีๆกับว่าถือทั้งมองก็ได้
อืม นั่นอยู่ เปิดที่ดี
นี่นะครับหากินมีมือมันมือบ่ครับถือมองมันกับมันครับ ถือมองได้ก็ได้ครับซุ้งหนึ่ง เป็นบางซุ้ง หลังหนีผ่านกัน
หลังข้างงามนี่
หลังหนีส้นใหญ่ออกจากทาง
จนซอดเศร้านี่ บ่ได้จักหยังเดียวล่ะ
นี่ครับไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม ห่างจะได้ช็อตเด็ดอีกจักช็อตสองช็อตนะครับเนาะ ช็อตเด็ดๆแบบใหญ่ๆเนี่ย <laughs> แต่หนูหน่อยอีกว่างเด้อหนูยังก็เอาคือเก่าหรอวะ
ลงข้างสายนี่
นี่โอ้ยเบิดบ่ได้ใส่ทางขามเลยไม่ได้
ไปไป แย่ไปสิที่เสียที่
อ๋อหลังนี่ผ่านครับนี่ห้อยผ่านนี่นี่มันจะมักเป็นจังซี่แหล้วครับนี่หักออกจากทางแบบนี้แล้วนี่
โอ้ เดี๋ยวหลัง
ขึ้นไปเรื่อยคุณละครับเอาไปซ้าหน่อยนี่เนาะซ้าหน่อยนี่อ้อมว่านี่ขึ้นมาหาหน่อยนี่ก่อน จังขามไปหาโน่นคุณ ให้เบิ่งกันครับว่าสิมันโน่มันครับผม ไปช็อตเด็ดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> นี่เบิดกูบางเนี่ยครับ หลังเดียวเท่านั้นนี่เบิดเฮ็ดไว้ หลังเดียวครับหลังเดียว เดี๋ยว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 พาไปเบิ่งตัวครับ โอ้ยตะเวนก็ขึ้นนะ ตะเวนก็แดงขึ้นครับผม เอาเอา ถึงคิวแล้วยายเบิดถึงคิวออกโลกอีกแล้วพุ่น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 
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นเน้นตะลักนั่นนั่นนั่น
โอ้โห
นั่นนั่นนั่นฮะหนูหน่อยขึ้นก็แล้วก็บังตรง นี่
อืม ไม่ก็เอา
หน่อยเราคือเก่า
มันหายาก คือจนท่านท่วมมันจะมีขึ้น
นี่แหละครับ หลังนี้พ่อเดี๋ยวมายามเดี๋ยวฟังมันขึ้นนี่เบิดหลังนี้เขาไม่เห็นเลยเด้อ
เออ มันก็ลืมไปเลยนะ
โอ้ หลังนี้เขายางว่าฟังพุ่นเนาะบ่เห็นเผียวฟังนี่แล้วก็ยางขาไปพุ่นขึ้นไปพุ่นเลย อ่าครับมานแล้วมานแล้วนี่เบิดเนาะ
อืม
ที่ใดล่ะเตรียมที่ฮุกเลย <laughs> โอ้ มันธรรมดาตอนนี้
สิบกว่าแล้วเด้
โอ้มันนี้ได้เป็นสิบแล้ว อันเต๋อได้ได้สองตัว โอ้ยอยากขายผู้เฒ่าได้วันนี้
เออมันบ่ทันได้ไปรุ่น ว่าไป
แต่เป็นรุ่นอีแต่เป็นรุ่นอีแจ๊บ
ครับเอา
แต่เป็นรุ่นอีแจ๊บน้ำกัน นี่ครับฟองมันออกมานี่นี่ครับเป็นสีกันแลนนี่กันนี่มันธรรมดาดูก็ได้ มันไปทั่วทีมแล้วครับ นูสมือนี่ ดอกสายตรงสายตาดียังครับ
หลังครับ
มันขึ้นนี่เบิดว่าก็ได้หลังหนีไว้จะเบิด ถึงหลังหนีก็หลังฝุ่นมาสั่นพู
รุ่นกับหลัง
หลังจุดไทยนี่ครับเห็นแต่แผ่วขาวๆของปลายควันครับ นี่แผ่วขาวๆยัน ตายครับ นี่ครับไม่เบิดใจหวังวกกลับไปวนกลับมาเนี่ยเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเอาสุหมองเลยนะยางเลาะเบิ้งสุหมองเลยซุ้งเลย
ฟองมึงแแล้วมองนั่นแล้ว
มาจะเห็นทางใส่อย่างเดียว <laughs> สำหรับใหญ่เบื่อเท่านี่ มันย้อนแสงนะครับอาจจะมืดแน่ แสงมันเข่าทางทางหากล้องครับ เนี่ยครับนกว่าหนู <laughs> ว่าหนูว่าบ่วงแลนมานกกันโอ้ย
ไม่แบบนี้ ความแบบนี้
ไปกับผ่านแบบไงกันดินแบบแห้งเลย ตอนยางไปเห็นมา ขึ้นกลัวกลัวกันว่า <laughs> ใจว่าวันเนาะ เฮ้ยเจนหนูหน่อย อ่ะหน่อยว่าไงก็เอาคือเก่าแล้วนะ
แล้วฟ้องมันจะที่มันจะถูก
อืมนี่ผมหลังไหนนะวะเดี๋ยวพาเบิ่งแผ่วครับผม แผ่วยังก็แผ่วอุบาทอุพโลเถอะครับบ่เนี่ย
เจ้าก็เจ้ามาใส่
บ่เนี่ย บ่เนี่ย โอ้ย ใส่หม่องเดียวบอกไม่จริงเนี่ย บ่เนี่ยมันโดนแม่นหน่อยๆนะครับนี่ห้อยเขาเจ้าดึงถิ่มบ่เนี่ย อีไป อ่าโอ้ ยคือสิกัดกันเนาะมัน มาแล้วครับมาแล้ว <laughs> ดงหญ้าวางขึ้นครับผม ว่าหญ้าความขึ้นนี้หลังมันถือก็อย่างนี้ครับหลังนี้แหละหลังมันถือวางขึ้นนี่ครับห้อยวนๆอยู่นี่ นี่แหละแต่ว่ายังมาเสามาพานครับผม เสียไป <laughs> โอ้ยสิเก็บบ่วงอย่างเงี้ยเบิดได้บ่นั่นเอาเร็วเงี้ยเบิดเอาเร็วเอาเร็วนี่ มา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  อ่า มา ถือมือมันครับผมโอ้ยจอนแสงครับเดี๋ยว ทางไหมทางไหม
อืม
นี่รุ่นนี้ละลายเขาว่า นี่ <laughs> ของแท้เลย ตัวนี้เบิด <laughs> ยอมรับยอมรับยอมแล้ว โอ้ยลืมดึงเพียวออก สองหลัง
มันกูมาไป
ว่าท่านอยู่กูทั้ง นี่นี่ดึงออกหลังหนึ่งนี่ลืมนี่นี่ลืมดึง เนี่ยเก็บแล้วเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวยังเบิ่งกัน
โอ้ ชิมเลยเนาะบัด
นี่กัดหมุนหมด
ไป
หายครับเดี๋ยวหลังต่อไปเดี๋ยวไปดึงเพียวหลังเหนียวกัน สิได้แยกกันกูครับมันสวยแล้ว <laughs> กูซอยกันนะครับเนาะเดี๋ยว กันห้ามันถือเดี๋ยวคอยท้ายให้เบิ่งไปเรื่อยได้ครับเด้อ อ๋อครับมาแล้วอีกเตรียมหนึ่งครับเนี่ยเบิดฮะ ตัวที่สามของนุ่นนุ่นของมันลากเขาหูดนเห็นไหมเพราะมันลากเขาในก้อยเนี่ย
บ่
มันลากเขาหู ครับผมนะครับนี่
โอ้หนูเท้า
เท้าครับผมโอ้เตรียมที่ได้แล้วเนาะเนี่ยเบิดบนนี้
กำลังนั่ง
<laughs> เตรียมมั่งกันเนาะวันนี้ <laughs> กักตัว เอาละ
เนี่ย
นี่ครับถึกมันหรือว่ามันถึก
อ่า ตัวน้อยกับวัดสมาน ช่วงดอลลาร์นี่ หาง่ายๆยากเติบเนาะ
จะไปหายังไงล่ะเนี่ย
อืมนี่หาทางไหน
โอ้ ถุงนักขุนตนเลย
โอ้
เห็นแล้ว
เอาไปไว้ทับกันเด้อ
เฮ้ยคุณครับ
โอเคโอเค
นี่ละ <laughs> ถึงมือมันก็ยังสีแล้วครับหลังสุดท้ายพอดีหลังสุดท้ายของโน่นนี่พอดีแล้ว
อืม
ทางนี้เอาแล้วนะเนี่ย
เอา
ทางกับว่าขี่ลายเด้อทางเต้งแดนสวนกันวันนี้ดึงเดือดจีนู้นลืมนะใหญ่แน่หน่อยเนี่ย
มันบ่เป็นตาใส่นะ
หลายหลายก็
อืม
ใช่ว่าถึก
มันใส่มาถึงมันสวนกัน มันต้องใส่เพียงห้าง
แลนไปหันแยกออกหันแยกออกงี้นะ แต่เอาเงี้ยห้ำหมูสมของมาใส่อยู่คืออยู่
อืม
เงี้ยปกติเลยที่ว่าเคยใส่น่ะ คิดว่าว่ามันแห้งทั้งนี้มันต้องกินละ ใช่ครับหมดแล้วว่วง ใช่ครับเดี๋ยวเขาทับก่อน อ่าครับนี่แหละครับกลับขอทับมาแล้วนะครับเนาะ พี่เบิ่งผลงานให้เปิดมาเนี่ย <laughs> โอ้ขนาดครับผมมื้อนี้ผ้าทั่วครับผ้ายาม
อืม
ทางว่ายามบ่ตุหมองมากับบ่หมดหรอกว่า
อืม
ยังอีกหม่องนึงยังยังเบิดที่ไปยามนะครับเนาะหานี่แหละครับผลงานรอบเช้านี้ครับผม
อืม
เห็นนะ
อืมหมดแปดตัว
นี่แหละครับ
เออโอเคผ่านเหมือนผ่าน
ผ่านครับผมผ่านแล้วผ่านแล้ว
สองคน อ่า
แปดตัวรอบแรก
เดี๋ยวจะไป รุ่นกัน
เออรอบเช้า <laughs> รอบแรกวะนะ
รอบเช้า รอบแรกว่าปันไหน
รอบแรกก็
เหลืออยู่สิบกว่าหลังเดี๋ยวอยู่ไปกู้
คือว่าแล้วครับ อืม ให้เบิดเราไปกูนะครับผมจะไปกู พี่ครับบ่วงผมอยู่ทางพี่ ครับหมู่นี้พามาเบิ่งพงใหญ่เบิดครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ อี พี นี้เอาไปซ้ำนี้ครับผม คลิปหน้าจังกลับมาพบกันไหมมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบหนึงแหละครับหมานคักอยู่นะสมกับย่ำ อันว่าถือย่ำได้ปานนี้ถือย่ำมันเป็นจังซี่ครับได้จังซี่ก็ถือว่าหมานคักอยู่ดอก ว่ามันหายากแล้วนะครับน้องหนูก็ได้ครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมคันมักคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ก็เป็นกำลังใจบ้านเตยใหญ่เบือนแล้วก็ทีมงานอีสานบ้านนาสตูดิโอครับผมเฮ็ดคลิปใน เตือต่อๆไปครับผมจะเป็นยังไง ที่พาไปหาอยากหากินยังอีกก็คอยติดตามลุ้นเบิ่งกันไปเรื่อยมื้อนี้พานเตยก็กับใหญ่เบือนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Wow.